อยากเดินด้วย
ครับวันนี้ก็มาอยู่ที่วัดพิกุลทองนะครับ มาไหว้พระทำบุญนะครับ ในช่วงวันเข้าพรรษานะครับ
ไม่แกะง่ายๆหรอก
มีเหรียญ100
พ่อมีเหรียญไหม
มีแต่เหรียญ5เหรียญ
นี่พี่ป้า
เหรียญ10ป้าน้ำป้า แต่แรก
ขอให้เหรียญไปยกมันตรงนู้น
ก็จะได้พาเด็กๆนะครับมากราบ ไหว้พระ องค์ใหญ่นะครับ ที่ วัดพิกุลทองนะครับ สิงห์บุรีนะครับ
ยังไม่มีใครมาเลย
วันนี้เรามากันแต่เช้านะครับ เพราะว่าวันนี้จะไปหลายวัดนะครับ ครับตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ด้านบนองค์พระนะครับ ข้างล่างก็สวยงามนะครับวิวสวยงามมาก
มันสูงอ่ะแม่เดินไปทางนี้
นี่นะครับฐานองค์พระข้างบนนู้น ครับก็มาถึงด้านบนแล้วนะครับ ด้านหลังนะครับมีองค์พระสวย ครับวันนี้มาทำบุญนะครับ จะไปหลายวัดอยู่นะครับ วันนี้มาแวะที่วัดพิกุลทองก่อนนะครับ ที่แรกนะครับ วัดดั้งเดิมเลยนะครับ ที่เรามีอยู่มีกินมานะครับ ก็ได้บารมีนะครับของ หลวงพ่อแพรนะครับ วัดพิกุลทอง
สามแล้ว
สี่ ห้า
สี่แล้ว
หก
นั่นแหละมีสองอันแล้วตรงนั้นนะ
ว่ายไปไหนเนี่ยไม่ขึ้นเลย 8 เหรียญเลยนะเนี่ยป้า
มาเดี๋ยวจะโยนให้ขึ้นตามนะ
ไม่ได้
จะเอาแปด